ไหว้ก่อน
มาตามตัวพระธาตุแล้ว มาตามที่ FC บอกให้สัมผัสเนาะ คุณก้อนชะเน คุณก้อนชะเนกุมารทองอยู่ข้างหลังเนาะ
วันนี้กะว่าน่าจะไม่ค่ำเท่าไหร่นะแต่ก็มาถึงสุดท้ายก็ค่ำอยู่ดีนะครับตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม วันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวเอ็กคนใหม่นะครับ แล้วก็มาดูอองนะครับ มาขอโชคขอลาภกับที่นี่นะครับ คือโคกงูร้าง อันนี้ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าให้หวยแม่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะต้องบอกว่าที่นี่นะครับ รอบที่ผ่านมาหวยเข้านะทุกคนที่นี่นะครับ มี FC บางท่านเนาะได้รับโชคที่นี่แล้วก็ ให้เงินเรามาซื้อของมาไหว้ที่นี่นะครับ ผมก็มาอยู่ที่วัดโคกงูนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็คาดว่าน่าจะมืดอีกแล้ววันนี้นะมาที่นี่นะครับ สาธุสาธุ วันนี้มา แก้บนเขาเรียกอะไรเอาของมาไหว้แทน FC นะครับ ที่ได้โชคกับเราเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องมาเป็นครั้งที่สองของที่นี่เนาะ
แต่ว่าน้องอองเคยเป็นครั้งแรกของอองวันนี้ช่อง
เป็น ครับวันนี้ผมคนส่องเลขครับ
ดูอองแล้วก็เป็นคนใหม่นะครับ
ครับวันนี้นี่เรามาอยู่ที่
พวกงูล้าง
วัด โคกงูร้างจังหวัดสิงห์บุรี
งูล้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เนาะก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นกำลังเป็นกระแส แล้วรอบที่ผ่านมาเรามา แล้วเราเห็นตรงเลขที่ฐานพระ
เป็น 7 9แต่มีพี่สุวิทย์บอกเอา29ไปเป็น26ด้วย
เป็น 729 พี่สุวิทย์นะครับ ใช่ก็เลยตัดเขาซื้อเป็น 726 เนาะก็ตัด 26 29 นะครับก็เลยได้รับโชค
ใช่แล้วก็ตัด26 กับ 29 ใช่ก็เลยให้
แก้บน
มาให้เราเอาของมาไหว้
ค่าน้ำมันแล้วก็เอาให้ของมาไหว้
ใช่ ใช่ครับก็ให้ค่าน้ำมันด้วย
ที่นี่
แล้วก็ไหว้ของมาไหว้ในวันนี้ด้วยนะครับก็
ใช่ ก็ขอบคุณนะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ พี่สุวิทย์มากนะครับผม
ครับผมวันนี้ก็อย่างเช่นเคยเนาะจะมาขอโชคขอลาภรอบที่แล้ว หลายคนบอกว่าไม่จุดธูป
ใช่
จริง ๆ เราจุดวันนั้นจุด
จุดแต่ว่าทุก
ลมตี
ลมตีจะทุกไม่เห็นล้มเลยไม่เห็นเลขเดี๋ยววันนี้เราจะ
ล้มเลย ใช่ วันนี้จะจุด
จุด
ให้เห็นจะๆว่าเป็นเลขอะไรเนาะโอเคท่านผู้ชมก็มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมเห็น จริง ๆอ่ะมันคือเลขมันตรงกันตรงต้นนั้น
ใช่
เนาะต้นไม้ตรงข้างๆอ่ะ
ต้นไม้ห้า
ก็เป็น729เหมือนกัน แล้วด้านข้างนั้นก็เป็น729เนาะแล้วก็พี่เขาเห็น
แล้วก็ แล้วก็มีที่ที่เขา ที่เขาโทรมาจะทำบุญกับพี่ปื๊ด พอดีเบอร์กับพี่ปื๊ดที่ลงให้อ่ะ ลงท้ายด้วย78
โอ้เลยถูกเลย
พี่คนนั้นก็เลยถูกไป
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาไม่ก็คือเขาแค่บอกว่าแต่เขาถูกนิดหน่อยเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่ต้องมาช่วยอะไรผม
อ่า
แต่แค่ติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ให้เราก็พอแล้ว
ใช่
เขาก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเขาบอกเลยเขาพอดี
เดี๋ยวรอบหน้าเขาอาจจะได้รับโชคก็เป็นได้ก็อาจจะช่วยในการเดินทางของพวกเราในรอบต่อไปเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาเตรียมมาไหว้
ต้องบอกว่าแม่นมากที่นี่ขลังมากทุกคนอยากให้ได้มาที่นี่ดู
อยากให้มาเที่ยว
เนาะว่าเดี๋ยวจะถามอองก่อนอองรู้สึกยังไงมาครั้งแรกที่นี่
รู้สึกดี
รู้สึกเหมือนกับ
ใช่
แบบไหนเป็นแบบว่าอาการเป็นแบบไหนว่านี่รู้สึกมันร่มรื่นหรือมันโปร่งหรือมันอะไรยังไง
อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีใช่ไหม
คราวที่แล้วเล่าให้ฟังว่าพี่มาตอนร้อนๆนะ
เออ
ร้อนมาก
พอตกเย็นอะ
จะเย็นมาก
มาถึงมาถึงนี้ปุ๊บโอ้โหลมเย็นสบายเลย
แบบ ลมตีเข้ามาแบบ
หาย
หนาวเลยอ่ะรู้สึกแบบ
หายหมดเลย
เออเย็นเลย
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเนาะอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนี่เอง
ใช่ใช่ทับยานะครับ
มาไหว้พระกันเนาะแล้วก็มาช่วยกันเนาะช่วยกันให้พระหลวงพ่อเชเอมเนี่ยคงอยู่ตลอดไปเนาะสถานที่นี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าขึ้นกรมศิลป์แล้ว
ใช่
แต่ว่าก็คงจะไม่มีการบูรณะอะไรมากกว่านี้หรอก
ใช่
คือชาวบ้านของพวกเราคงอาจจะต้องช่วยกันช่วยกันเอง
ใช่
ช่วยกันเองนะ
ก็ตอนนี้ก็จะมีบางคนเขาก็จะเอาพวกดอกไม้พวกอะไรมาปลูกไว้ที่นี่เหมือนกัน เขาจะมาปลูกเป็นแนวๆให้ดูความร่มรื่นและสวยงามเพิ่มขึ้นเนาะ
ไปไหว้กันดีกว่าเดี๋ยวจะมืดกว่านี้
ใช่ใช่เนาะ
เราไปไหว้เนาะ
ก็วันนี้อาจจะไม่เจอพี่ปื๊ดหรอกเพราะว่าเรามาเพราะพี่ปื๊ดก็จะมาค่ำหน่อยเนาะแต่วันนี้
เขาจะมาคือจะมาดับไฟ
ก็มาดับไฟอะไรอย่างนี้
เอาของพวกนี้ไปเก็บเดี๋ยวเราไปไหว้กันดีกว่านะครับ
ครับผมเราติดตามรับชมคลิปด้วยกันว่าเราจะได้เลขอะไร
ครับ
เนาะจะหาเชเลขจุดไหนบ้างท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามที่นี่เลขเข้าแม่นมากไปครับ
ไปกันครับ
เปิดน้ำไปจ้าเอาออกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนาะก็ชื่อว่าหลวงพ่อชะเอมเนาะวัดโคกโมหรือว่าถ้าชื่อเขาคือพระพุทธศักดิ์สิทธิ์บรมโลกนาถนะครับ หลวงพ่อชะเอม
วางข้างบนเลยนะ
อ๋อสีขาวนี่เอาสีขาวไปอันนึงสีขาวสีขาวอ่ะเอาอันสีเหลืองนั่นแหละจะเท่ากัน
บอกกล่าวบอกกล่าว
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเราท่องนะโมตัสสะสามจบพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
ธรรมะคเมพันเต
ธรรมคเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารัตตเย
ทวาระตะเย
นะตะคัง
นะตะคัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปลาทัง
สัมมคเมพันเต
สัมมคเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิ
ขมามิ
พันเต
พันเต
สาธุสาธุอาบอกกล่าวเลย
วันนี้ผมคนส่องเลข
คนใหม่
วันนี้เราทั้ง3ช่องนะครับมาแก้บนให้กับ FC ทางบ้านนะครับพ่อ
แล้วก็มา
เนาะก็เอา
แห่งนี้
ใช่ก็กะว่าจะมาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านเนาะจริงๆเราเนี่ยก็เป็นสื่อกลางให้กับ FC ทางบ้านนะครับก็ ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าได้รับโชคแล้วอยากให้เรามาแทนเนาะก็เหมือนพี่สุวิทย์เนี่ยก็จะออกค่าของไหว้แล้วก็ค่าเดินทางให้เราด้วยเนาะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับก็วันนี้มาขอโชคขอลาภเนาะเป็นตัวแทนให้กับ FC ทางบ้านขอโชคขอลาภให้ลูกหลานนะพอเด้อสาธุ ปังปังสามตัวตรงเด้อ สาธุสาธุ ยังถวายก่อน สาธุสาธุ ในลูกหลานเอาของมาถวายเด้อ ขอให้ของที่เอามาถวายนี้ก็ขอถึงแก่พระ ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้าด้วยเด้อสาธุสาธุ
จุดธูปเล่นมงคลไหม
จุดสิ
ลองจุดเอาก็นี่
อองมีมาปะ
ตอนนี้แหละ
พี่อยากได้ของเรานะ ของเราดีกว่าไหม อันนี้มันเหมือนกับ เมียมาไปละ
เอาข้างล่างนี่
อยู่ไหน
เจ้าของเรา
ใช่
อ่ะจับหายดีกว่าไหม เดี๋ยวอ่องกำลังจุดธูปมงคลเนาะแต่ตรงนี้มันมี หายอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตจับเลขเนาะในนี้เนาะ
จริงๆอ่ะรอบที่ผ่านมาเราให้พี่ปื๊ดเนี่ยเป็นคน
เขย่าเซียมซีให้
เขย่าเซียมซีเลขมันไปเข้าลาวไงใช่ป่ะ4884ป่ะเลขเข้าลาวเนาะแต่ว่าไทยอ่ะแทนที่จะเป็น226พี่ปื๊ดมาได้2ได้36
จุดเลย จุดแทนเลย
โอ้ย หายหนักมาก
อองเอสท่องให้หน่อย สาธุสาธุ
อิเยอะเยอุอากสะอุเยอะเยอุอากสะอุเยอะเยอุอากสะมะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาติละชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติสาธุสาธุ นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะลาภะลาภะจงมาหาข้าพเจ้าแล้วก็ FC ทุกคนสาธุสาธุ
สาธุ
เอาไปนะครับ
สาธุสาธุ
นะพี่มงจุดไฟเนาะ
สาธุสามตัวตรงเด้อ เดี๋ยวหลบไปตรงนี้หน่อยเนาะ
นี่เลขอะไรพี่หนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งนะเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
สาธุสาธุปังปังขอให้
ต่อไป ใบที่สองเนาะใบที่สองเนาะ
ลูกได้เห็นเลขจากองค์พระองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อชะเอมขอให้ลูกเห็น
หลวงพ่อชะเอม
เลขเห็นโชคเห็นลาภไปฝาก FC ทางบ้านนะสาธุสาธุ
นี่หกหรือเก้าเนี่ยพี่
หกก็ได้
หกหกหก
หกก็ได้เก้าก็ได้
หกหกนะ หนึ่งหกหนึ่งหกตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
หกได้เก้าได้นะ
หกได้เก้าได้ปึ๊บ
ตัวอะไร
สอง
อ่ะ
162หรือ 192
162 คุณพี่ตรงเยอะกับพี่ปื๊ดให้รอบที่แล้วไง
อ๋อเหรอ
21219ไงรอบที่แล้วอ่ะ
อ๋อ ตามนะ
เออ
สอง
เลขเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปส่องรอบๆให้ดูทานผู้ชมเนาะ
หลอก่รอบๆไปดูเดี๋ยวแล้วมาดูเทพรูปมงคลตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวไปไหว้ปู่ก่อนป่ะข้างล่าง
เดี๋ยวเรามีไหว้
ชุดปู่กับแม่
ไหว้ปู่ไหว้แม่แล้วไหว้องค์พญานาค
ครับไปไหว้ด้านล่างกันครับ รอบที่แล้วก็ส่องอยู่แต่ของเล่นไม่ได้ล้นมาอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
รอบนี้ของเล่นเยอะเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยเห็นปะ
แต่ว่ามีคนผมจะไปไหว้แม่แต่ผมจะไหว้ปู่ขาวนะครับ
สาธุสาธุน้องวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะแม่ แม่บัวนะครับวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภแม่แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นเลข ปังๆไปฝาก FC ทางบ้านได้แม่นะสาธุสาธุขอโชคขอลาภเด้อ สาธุ
องค์พ่อ ไหว้องค์ปู่นิรการกัน
พ่อปู่นิลการ อันนี้ปู่ขาวองค์นี้คือปู่ขาว เจ้าที่ที่นี่เนาะ สาธุ เริ่มค่ำแล้วนะทุกคน <laughs> เริ่มมืดแล้วนะเข้าสู่ความวังเวง เดี๋ยวขอนั่งแล้วกันนะ พ่อปู่สาธุพ่อปู่นิลการเนาะ ให้ลูกหลานทั้งสามช่องมาขอโชคขอลาภปู่เนาะ ก็ขอให้ลูกหลานได้โด่งดังให้มีชื่อเสียงขอให้คนรัก ขอให้คนเมตตาพวกเราทั้งสามช่องเลยเด้อสาธุสาธุ ให้ลูกหลานเอาหมากพลูมาถวายเด้อ สาธุ อ่ะตรงนี้ทุกคนเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะเราเห็นเลขด้านข้างนี้นะทุกคนเดี๋ยวส่องให้ดูเนาะเลขที่เราเห็นอุ้ยเอ๊ะมีคนเอาผ้าพันไปแล้ว ต้นไม้เราแต่นะ
อ๋อเหรอ
มีคนเอาผ้าพันไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยจะมีคนมาขอต้นนั้นด้วยนะ
ใช่ใช่
ดูแป้งไหม ดูแป้งเขาไหม อ่ะเดี๋ยวดูเลขเก่าเราตรงนี้ทุกคนอุ้ยเฮ้ยทำไมเลขขึ้นใหม่อ่ะ
อืม
นั่น
ใช่
สาธุสาธุผมชี้ให้ดูก่อนทุกคนรอบที่ผ่านมาเนาะที่ผมเห็นเนาะ ก็คือผมเห็นตัวนี้ นี่เป็นเลข7นะครับ7 2แล้วตัวนี้เป็น9ใช่ไหม แล้วตามที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือพี่
พี่สวิต
สวิตเขาบอก
เขาบอก
เขาก็จะเห็นตัวเนี้ยเขาเลยกลับด้วยเป็น 7 2 6แล้วเขาก็เลยตัดตัวนี้ออกเนาะเป็น2662เนาะเขาก็เลยรับโชคในวันนี้ก็คือให้เราเอามาของมาไหว้แทนเนาะก็หวังว่ารอบต่อไปจะเห็นเลขกับพวกเรานะครับ
เขากลับด้วย7 เขาได้ถูก 26
รอบต่อไปก็เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนจุดเดิมเนี่ยก็เห็น เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจทุกคนจะเห็นตามที่เราบอกหรือเปล่าเนาะ
ลองดูดิลองดูดิ
เนี่ยตรงนี้มันเนี่ย
9
นะเห็นไหมในกล้องเห็นไหม
แห่งเห็น
เหมือนตรงนี้เป็นเลข8ป่ะ
ใช่
8กับ 9เหมือนตัวเนี้ยมันจะเป็นเลขอะไรสักอย่างเลข3ป่ะ
8 กับ 9
ไม่แน่ใจจะดูในกล้องก่อน
เป็น289 89 นะชัด
2
เป็น289
ไม่รอบที่แล้วอ่ะก็เห็นตรงนี้อยากจะบอกแต่ว่าเห็นเป็น972เหมือนกันแต่ว่ามันห่างกันใช่ไหมก็เลยไม่เอารอบที่ผ่านมานะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปแล้วกันเดี๋ยวตอนรอบวันนี้ลองส่องดูก่อนเอ็ดว่าเป็นเลขอะไรเนาะยังแบบ
ลองดู
จะเอาจุดเดิมไหมล่ะตัวเดิมก็จะเห็นตัว 889นะ
เอา ก็จะเป็น 89 เป็น89
ที่บอกเมื่อกี้เนาะ ลองดูจุดอื่นก่อน
ลองดูอื่นก่อนว่าจุดไหนน่าสนใจแต่ว่า
เนาะ ใช่
เลขนี้ก็จะไม่ทิ้งก็จะเห็นไว้
ก็ท่านผู้ชมเห็น
แต่ว่าผมเห็นตรงนั้นอีกตัวหนึ่งไง เป็น20อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผม ดูก่อน
เนี่ยพี่ถ้าเห็นตรงนี้นะ ตัวเลขจุดเดิมเหมือนกันแต่เห็นเป็นเลข3เลข7เลข 9 379
ชี้ให้ด้วยครับชี้ให้ด้วย งวดที่แล้วคู่หมดพวกนี้อาจจะมาขี้ก็ได้จะรู้
ไม่ เนาะเนี่ยพี่ต้องขยับมาอย่างนี้ป่ะจะเห็น
ไม่เป็นไรลองดู
นี่เห็นเมื่อกี้เห็นตรงนี้เป็นเลข3 3 7 9ตัวเดิม นี่เป็นเลข3 7
ของพี่เท่ากับพี่
7ขาว ขาวเลข3ก็ขาว3 7 9
เท่ากับพี่เปลี่ยนเลข2เป็นเลข3แค่ตัวเองนะ
แต่มันคนละจุดนะเพราะฉะนั้น7มันอยู่นี่
ได้
7มันเริ่มต้นก่อนแต่ถ้า7อยู่กลาง3 3มาอยู่ต้น3 7 9 3 7 9 3 7 6
379 หรือ 3หรือว่า376
ใช่
หรือ673
ไหวก่อน
เอาละครับพี่โมสัมผัสแล้ว สัมผัสตามที่ FC บอกให้สัมผัสเนาะหลวงพ่อเชเอมหลวงพ่อเชเอมมีขวัญทองอยู่ข้างหลังเนาะ
สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานเด้อสาธุ
เราเห็นเลขแล้วครับเดี๋ยว
ไป
ขออนุญาตไปดูตรงอองดีกว่า
เขาบอกว่าบางคนที่มาขอโชคที่นี่เนาะจะสังเกตที่ใบหน้าของรูปหน้ารูปพักของพระเนี่ย บางคนบอกว่าเขาจะเห็นเป็นเลขเนาะเหมือนรอบแรกที่พี่เอสเห็นก็เห็นเป็น19แต่เลขไม่เข้าแต่ก็เห็นนะครับแต่ก็เห็นเนาะแต่ลองดูวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะ เห็นเลขอีกก็ได้นะ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะทุกคนเริ่มมืดแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องถือว่า เป็นสถานที่มันจะเป็นแบบมีพวกงูอยู่เพราะว่าหลักๆคือทางวิทยาศาสตร์ก็คือบริเวณนี้ทำนาหมดใช่ไหม พอทำนาหมดแล้ว ไม่มีป่าอยู่งูก็ขึ้นมาอยู่ที่นี่เนาะ ก็นั่นแหละถึงเรียกว่าโคกงูนะครับ พระองค์นี้ก็น่าจะเกิดสมัยอยุธยานู่นแหละทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราไปขอโชคด้านในนะครับเมื่อกี้ผมตอนนั่งไหว้อยู่ผมเห็นเขาแปะ ทองเป็นเลข8เลยทุกคน
ถ้าเรียงลงมาจะเป็น620แต่ไม่ใช่621 621นะ621หรือ 921
นี่ เห็นไหม
621ชัดอุ้ยชัดนะ
เลข8
ชัดนะ621แต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดแปด
วันนั้นบางคนก็เห็นเลขที่แขนเนี่ยองค์ พ่อสมเด็จ พ่อหลวงพ่อเชเอมเนาะเห็นแถวนี้นะ
621นะ
เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะทุกคนจะมีเลขหรือเปล่า
621ชัดเลย621อ๋อออกครับตรงนี้ลองสองที่เป็นเลขเดียวกันเนาะ พี่งงยาตัวนี้ไหมอองเห็น
เห็นเลขอะไร
621
621เหรอ
ใช่เดี๋ยวถ้าผมออกแล้วจะพี่ยังไม่เห็นแล้วเพราะว่า ผมมาเปิดผ้าให้อยู่ เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนนะให้พี่มองมาดู มันจะตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ในวงนั้นนี่อยู่ตรงนี้ โฟกัสตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้ชัดล่ะ นี่ตรงนี้ชัด นี่ เลขอะไรเนี่ย นี่ดู
เลข202อยู่
นี่ดูในกล้องนะ
เลข30302เลขเห็นอยู่เมื่อกี้
เนี่ยเหมือนเลข 359เห็นไหมทุกคน359หรือเปล่า ถ้าชัดก็เอานะทุกคนถ้าไม่ชัดก็ไม่ต้องเอานะครับทุกคน เดี๋ยวส่องให้ตัวอื่นดูนะครับ เฮ้ยตัวนี้เป็นเลข X อ๋อ50เหรอนี่ ฮะ50เหรอนี่
เมื่อกี้เห็น02อยู่
เนี่ยนะ มีเลข5เลยนะออง ทุกคนอย่าลืมเนาะถ้าชัดก็เอานะทุกคนถ้าผมเห็นเป็นเลข5เลข0เลข2นะครับ502เห็นไหมเอสเนี่ย502ชัดมากเลย
ที่คอเหรอ
เนี่ย
อ๋อต้องยกขึ้นสูงๆใช่ไหม
ปิดไฟก่อน นี่เห็นไหมตัวนี้ เนี่ย502มันก็ชี้ไม่ได้เนาะ แต่เห็นอยู่502อ่ะชัดเจนเลย
เมื่อกี้เราจุดธูปไปที่ไหนพี่
ที่มะละกออ่ะ
แรกเนาะ
เลขสองนะครับทุกคน
5 2พอไหม
เลขสองนะครับเลขสอง
สองตัว
3ตัวสิ
อีกตัวนึง
ขอ3ตัวไปเลยอาจจะได้0ก็ได้ อาจจะเป็นเลขที่เราเจอกันเมื่อกี้นะ เลข0ออกมานี่ฮาเลยนะ
521
อ้าวเกือบ
5 2 1
521นะครับทุกคน521เดี๋ยวไว้ทุกคน
โอเค
ลาบนะครับ
ทุกคนเดี๋ยว
มะละกอ
เราไปดูเลขที่มะละกอรอบที่แล้วเลขเข้ามะละกอที่พี่สาวนะ
ใช่
ดู
หนึ่ง
เลขจะมาเข้าที่นี่หรือเปล่า เนาะหลวงพ่อชะเอมนะครับ โคกงูนะครับ
ใช่เนาะ 7
2 1
เลขธูปมงคลเรานะครับก็จะเป็น 197 นะพีเอส
เนาะ 1 9 7 แต่7เนี่ยมันจะเบาบางเนาะ
แต่ก็ชัดแหละ
1
เนาะ
แต่เห็นเป็นเลขก็ว่าเป็น1เป็น9เป็น7
ใช่ ทุกคนนะครับเลขนี้นะครับเลขธูปมงคลที่เราจุดกันเมื่อกี้เนาะ จะเป็นเลข197หรือ167
เหมือน 661
เนาะ 197หรือ 167นะทุกคนเนาะ
หน้าหลวงพ่อ เอ็มแต่เลข 91นี่ไหล
9 7 เป็น1
อาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้นะทุกคนแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลขไหนเนาะชัดจุดไหนก็เอาเลขนั้นกันเนาะ นะครับโอเคเนาะทุกคนครับ
แต่91ในไหลอ่ะครับ
ปังๆนะทุกคนขอมีโชคมีลาภกันเด้
แต่หน้าหลวงพ่อ
อ ท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ที่โคกงูกันท่านผู้ชมนะก็จะมาทั้ง3คนเลยนะวันนี้เราได้เลขตามนี้นะเลขของ ด้านฝั่งนู้นเมื่อกี้เห็นเป็น379หรือว่า376เนาะ ก็อยู่ได้ประมาณนี้อยู่ตรงที่คอขององค์พ่อเมื่อกี้เห็นเป็น502นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมส่วนเลขทูปนี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจเอา197หรือ167เพราะฉะนั้นวันนี้ได้3จุดถ้าชัดเลขไหนเอาเลขนั้นถ้าไม่เห็นแม่อย่าเอาท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้นะครับก็มาแก้บน เขาเรียกอะไรเอาของมาไหว้นะให้กับ FC ทางบ้านหวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคกับพวกเราในรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา ถ้าเลขเข้านะถ้าใครอยากให้เรามาเราก็จะมาให้ท่านผู้ชมเนาะก็สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คนส่องเลขบอกไอ้คนใหม่แล้วก็มาดูอองด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับกับ ตรงหลวงพ่อชะเอมวัดโคกงูร้างแห่งนี้จังหวัดสิงห์บุรีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
คุณก็ได้